สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ไฮจะพามาดูครอฟเฟิลของที่ร้านไฮกันนะคะ ครอฟเฟิลตัวนี้เป็นครอฟเฟิลที่ทำการ proof มาเรียบร้อยแล้วนะ เราแค่นำออกมาจากตู้เย็น แล้วก็วางไว้ให้คลายเย็นนะคะ จากนั้นก็อบได้เลย โดยปกติแล้วเนี่ยไฮจะใช้เวลาวางไว้ด้านนอกประมาณ สิบ นาทีนะคะ แต่บางทีเนี่ยมีลูกค้ารอนะคะ ถ้าเกิดจะมา สิบ นาทีเลยบางทีอาจจะช้าเกินไปนะ ดังนั้นไฮก็เลยจะลองทำนะคะ ว่าเราพักแค่ ห้า นาทีแล้วอบเลยเนี่ยตัวครอฟเฟิลจะต่างกันกับแบบพัก สิบ นาทียังไงนะคะตอนนี้ก็วางมาครบ ห้า นาทีแล้วนะคะไฮก็เอาเข้าเตาไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนที่ปิดฝาลงมาสังเกตดูว่าตัวฝาเขาจะยังปิดไม่สนิททีเดียวนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าตรงกลางอ่ะเขายังแข็งอยู่นะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ฝาเขาก็จะสนิทไปเองค่ะ เดี๋ยวพอเราอบอันในเตาครบ ห้า นาทีนะคะ สุก เราก็จะเอาอีกอันนึงเข้าไปนะคะ ตอนนี้อันที่อยู่ข้างนอกก็ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็เอาเข้าไปวางได้เลย อันแรกยังไม่ได้หยิบออกมานะคะ เพราะว่าไฮสังเกตดูว่าสีเขายังไม่เหลืองนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคงมีความเย็นอยู่เยอะนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มเวลาในการอบจาก ห้า นาทีเป็น ห้า นาทีกว่าๆหรือ หก นาทีค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ อันแรกนะ ได้สีที่เราต้องการแหละ ก็หยิบออกมาวางด้านนอกเลย เดี๋ยวเรารออีกอันนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกัน แบบพัก ห้า นาทีนะคะ ไฮสังเกตดูนะ เขาเหมือนตัวเขาเล็กกว่าแบบที่พัก สิบ นาทีนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ เขายังไม่ละลายน้ำแข็งดีนะ พอเราเอาไปอบเขาก็เลยยังไม่มีโอกาสได้พองตัวค่ะ ก็เลยทำให้เขาแบบตัวเล็กกว่าเล็กน้อยนะคะ เท่าที่สังเกตจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ยังไม่ได้ดูข้างในนะ ตอนนี้คือก็เหมือนกันนะคะ ยังไม่เห็นความแตกต่างนะ แต่พอฉีกตัวครอฟเฟิลออกมาค่ะ จะสังเกตว่าเหมือนด้านในของอันที่เป็น ห้า นาทีเนี่ย เขาจะยังแบบเหมือนไม่ค่อยฟูเท่าอันที่เป็น สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะ ตอนนี้ชิมไปแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีความแตกต่างนะคะ ก็คือข้างนอกเขาก็กรอบข้างในเขาก็มีความหนึบเป็นปกติของครอฟเฟิลที่เราเคยกินปกตินะ ตอนนี้เรามาลองชิมอันที่เป็นพัก สิบ นาทีนะคะ สังเกตดูว่าเนื้อด้านในของเขาจะเหมือนมีความฟูแล้วก็เอ่อบุบเบามากกว่านะคะ คือดูจากลักษณะเนี่ยชั้นเขาค่อนข้างจะชัดกว่าแบบแรกนะคะ ลองมาชิมแบบของ สิบ นาทีกันนะคะ ตอนนี้ที่ชิมเนี่ยก็คือเขาก็จะแบบด้านนอกกรอบ ข้างในหนึบๆเหมือนกับครอฟเฟิลปกตินะ ถ้าเกิดว่าจะให้สรุปตรงนี้เลยนะคะ ก็จะบอกได้ว่าตัวที่เป็น ห้า นาทีกับตัวที่เป็น สิบ นาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากินแบบคนละที กินทีละหนึ่งชิ้น หรือว่ากินคนละวันอะไรแบบนี้นะคะ เราจะแยกไม่ออกเลยว่า เอ่อ ตัวไหนแบบพักมา ห้า นาที หรือตัวไหนพัก สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินคำต่อคำนะ กินแบบอันนี้คำหนึ่ง อันนี้คำหนึ่งนะ ก็จะชัดเจนว่าตัวของ ห้า นาทีค่ะ ด้านในเขาจะมีความหนึบมากกว่า เรื่องของความชอบในเนื้อครอฟเฟิลอันนี้ก็คือน่าจะขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ ว่าใครจะชอบแบบไหนนะ แต่ถ้าในกรณีที่เราแบบรีบจริงๆ แล้วลูกค้ารอนานนะคะ ก็ไฮมองว่าการใช้แบบพักแค่ ห้า นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะทำขายได้นะ เพราะมันไม่ได้แย่เลย อันนี้ไฮก็ลองเอามาทำเปรียบเทียบกันเพื่อที่จะดูความแตกต่างของเนื้อขนมเท่านั้นนะคะ แต่ว่าอันไหนจะดีกว่าเนี่ยก็ต้องพิจารณากันเอาเองนะ แล้วถ้าใครสนใจแป้งพรูฟแล้วนะคะ ใช้งานแบบง่ายๆแบบนี้ก็สามารถทักมาได้เลยค่ะ